สนับสนุนโดย บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน
สวัสดีครับ Business Talk วันนี้เราพูดถึงเรื่องใหญ่นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ทั่วไม่ใช่เพราะประเทศไทยเท่านั้น ทั่วโลกก็กำลังจับตาอยู่ ถึงอนาคตข้าวไทยว่าจะเดินไปทางไหน หลังจากเจอเรื่องของนโยบายจำนำข้าว เกิดคำถามมากมายว่าอนาคตข้าวไทยจะไปอย่างไรนะครับ แนวทางการปฏิรูปหลังจากนี้จะทำอย่างไรเพื่อให้ข้าวไทยกลับมายิ่งใหญ่อย่างที่ทุกคนคาดหวังไว้นะครับ อาจารย์นิพนธ์ครับ เราเจออะไรถึงเราต้องมาพูดถึงอนาคตพูดถึงปฏิรูปกันครับปัจจุบัน
เมื่อเร็วๆนี้ผมไปประชุมที่เวียดนามที่ไซง่อน
ครับ
นะฮะจัดโดยธนาคารโลกเขาเขา
พูดเรื่องนี้เลยเหรอ
เขาเขาพูดเรื่องข้าว
ครับ
เสร็จแล้วกลายกลายเป็นว่าพูดเรื่องข้าวไทยเป็นหลัก นะฮะแล้วที่เป็นห่วงก็คือเรื่องนโยบายจำนำข้าว
ครับ
เพราะว่านโยบายจำนำข้าวมันสร้างความปั่นป่วน ในไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยในตลาดโลก นะฮะ
เราแสดงว่าเราก็มี power เนี่ยอาจารย์
มีมี power ครับก็ก็คือในที่สุดเวลานี้เนี่ย คนซื้อข้าวเนี่ยเขาก็ซื้อข้าวจากประเทศไทยไม่ได้เมื่อสมัยก่อนนี้ใครๆมาซื้อข้าวจากประเทศไทย
นึกถึงไทยวันเถอะ
จะซื้อเท่าไหร่จะซื้อปริมาณเท่าไหร่คุณภาพอะไรราคาเท่าไหร่ซื้อจากเมืองไทยได้หมด
ครับ
นะฮะไว้ใจได้ แต่ตอนนี้ซื้อไม่ได้เลย
เพราะเราไม่ขาย
นะฮะเพราะเราไม่ขายนะเขาก็เดือดร้อน
ครับ
สิ่งที่มันตามมาที่เห็นชัดเจนเนี่ยนะฮะในสายตาของตลาดของของคนประเทศผู้ซื้อเนี่ยเขาเป็นห่วงมากว่าราคาข้าวมันจะสูงขึ้นในตลาดโลกแล้วเขาจะไม่มีข้าวกิน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นรัฐบาล
แต่รัฐบาลไทยเองก็พยายามเป้าหมายแบบนั้นไม่ใช่อาจารย์
รัฐบาลประเทศอย่างอินโดนีเซีย
ครับ
อย่างอย่างฟิลิปปินส์เริ่มประกาศนโยบายชัดเจนแล้วว่าจะเป็นนโยบายเลี้ยงตัวเองให้ได้
อืม
ก็แปลว่าอะไรแปลว่านโยบายของรัฐบาลไทยเนี่ยไปผลักดันให้เขาเนี่ย เริ่มใช้นโยบายกลับมาใช้นโยบายเลี้ยงตัวเองอีกสมัยก่อนเนี่ยเขาเคยใช้นโยบายนี้เมื่อสัก ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วแล้วเลิกไป
ครับ อ่าฮะ
นะฮะแล้วตอนนี้กลับมาอีกถ้ากลับมาอีกแล้วทุกประเทศทำอย่างนี้ก็หมายความว่าวันหลัง ถึงแม้ว่าเราจะผลิตข้าวได้เยอะเราก็ไม่รู้จะขายใคร
เมื่อก่อนนี้เขาคือยังพึ่งพาไทยได้ใช่ไหมครับ
อย่างเขาคือในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณการค้าข้าวในตลาดโลกเพิ่มขึ้นไหลเพิ่มขึ้นกว่าสองเท่าตัว
ครับ
นะเพิ่มขึ้นเยอะมาก
อืม
แล้วเขาก็นึกว่าพึ่งพาได้แต่มาวันนี้เขาก็เริ่มรู้แล้วว่าลำบากแล้วครับ
ครับพึ่งพาตัวเองเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วกับวันนี้นัยยะต่างไหมอาจารย์
นัยยะต่างกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันพร้อม
ครับ
นะฮะสมัยก่อนเทคโนโลยีมันยังเป็นไอ้วิธีการพัฒนาพันธุ์ที่ต้องใช้เวลา นะฮะในการพัฒนาใช้ระยะเวลาเวลานี้มันมีเทคโนโลยีชีวะเทคทางไบโอเทคโนโลยี
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็มีการตัดต่อพันธุกรรมมันมี super rice เกิดขึ้นมี hybrid rice มีอะไรต่างๆเกิดขึ้นมันสามารถถ้าทุ่มการวิจัยลงไปทำจริงๆจังๆแล้วเนี่ยมันสามารถเพิ่มผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
นะฮะ อันนี้คือข้อแตกต่างแล้วประเทศพวกนี้ทุ่มทุนในการทำวิจัยค่อนข้างเยอะ
ครับ
ครับ
ครับดรจารึกครับเจอแบบนี้นโยบายที่แต่ละประเทศเคยเป็นผู้ซื้อของเรากลับต้องมาพึ่งพึ่งตัวเองมากกว่าเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับข้าวไทย
ผมผมว่าในในระยะยาวเนี่ยนะครับ
ครับ
อาจจะมีปัญหาในแง่ของตัวอุปทานของประเทศเราเนี่ยอาจจะล้น เพราะว่าเนื่องจาก
อุปทานล้นนะ
คนไม่ซื้อไงครับ
อืม
เนื่องจากว่าราคาอาจจะ
ทั้งทั้งที่มีอุปสงค์อยู่นะ
ฮะแต่ว่าราคามันค่อนข้างสูงนะครับมันอาจจะทำให้เราเนี่ยยากลำบากในการที่จะต้องเข้าไปแข่งขันในตลาด
ครับ
ซึ่งณวันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าคู่แข่งขันเราไม่ว่าจะเป็นเวียดนามนะครับหรือว่าอินเดียก็ตามเนี่ยนะครับก็มีราคาที่ค่อนข้างต่ำกว่าเรานะครับเพราะฉะนั้น มีโอกาสสูงที่ผู้บริโภคซึ่งเคยเป็นกลุ่มลูกค้าเจ้าประจำเนี่ยอาจจะไปพิจารณาข้าวซึ่งมีคุณภาพแย่กว่าเราเนื่องจากราคาถูกกว่านะครับ
ครับก็แต่ถ้ากับว่าเรากดดันให้เขาต้องยกระดับพัฒนาตัวเองป่ะฮะหรือว่าต้องเลี้ยงตัวเองให้ได้
แน่นอนครับถ้าเกิดว่าราคาข้าวยังสูงขนาดนี้นะครับก็แน่นอนที่สุดเลยประเทศซึ่งถ้าเราดูตัวเลขข้อมูลสถิตินะครับในอาเซียนเนี่ยก็พบว่าจริงๆเนี่ยลูกค้าเราอยู่ที่อาเซียนนี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับ ครับครับ
นะครับซึ่งประเทศที่ท่านอาจารย์นิพนธ์ได้กล่าวถึงเนี่ยนะครับที่เขาต้องหันมาใช้นโยบายที่ปฏิรูปในเรื่องของการผลิตเนี่ยนะครับอย่างเช่นมาเลเซียเนี่ย ประกาศตัวเด่นชัดเลยนะครับว่าจะต้องพยายามผลิตให้เพียงพอที่จะบริโภคได้นะครับหรือแม้กระทั่งอินโดนีเซียมีนโยบายเรื่องของให้คนเนี่ยพยายามที่จะงดการบริโภคข้าวสักหนึ่งวันในหนึ่งอาทิตย์เพื่อให้ให้สามารถเพียงพอนะครับนี่เป็นสิ่งที่มันเป็นสัญญาณที่ที่ชัดนะครับว่าเขาต้องเตรียมตั้งรับกับไอ้ตัวนโยบายซึ่งเราเนี่ยอาจจะมีส่วนทำให้ราคาข้าวในตลาดโลกนี่สูงขึ้นได้
ครับ ให้เพียงพอ
ขออนุญาตเติมตรงนี้นิดหนึ่งก็คือว่าพยากรณ์ใน สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยการบริโภคข้าวทั่วโลกโดยเฉพาะในเอเชียเนี่ยปริมาณการบริโภคข้าวจะลดลงด้วยเพราะฉะนั้นที่ที่ดร.จารึกบอกว่าจะข้าวจะล้นตลาดเนี่ยเราผลิตไปเนี่ยต่อไปเนี่ยคนบริโภคข้าวซึ่งเป็นส่วนใหญ่อยู่ในเอเชียจะบริโภคข้าวน้อยลง
ครับ อ่าฮะ ครับ
เหตุผลที่บริโภคข้าวน้อยลงเนี่ยมี สองสาม เหตุผล เหตุผลแรกก็คือคนรวยขึ้นเนี่ย
อ่าใช่ครับ
เขาเขาจะกินข้าวน้อยลง
อืม
นะฮะเขาจะไปหันไปกินอย่างอื่นแทนหันไปกินเนื้อหันไปกินอะไรต่างๆนะฮะ เหตุผลที่สองเนี่ยก็คือว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบการ รูปแบบการบริโภค
ครับ
เราถูกอิทธิพลของตะวันตกมากขึ้น
อ่าครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราหันไปกิน
วันการบริโภคแบบเดิมแบบ
เราไปหันไปกินข้าวสาลีทำขนมปังแล้วเวลานี้น่าตกใจมากประเทศอย่างอย่างฟิลิปปินส์อย่างอินโดนีเซียเนี่ยซึ่งมีรายได้น้อยกว่าเราแล้วไม่ได้ผลิตข้าวสาลีกินข้าวสาลีมากกว่าประเทศไทย
หายไป ครับ
เห็นชัดเจนเลย
อืม
แบบแผนการบริโภคมันมันเปลี่ยนแปลงไปแบบตะวันตกและยิ่งถ้าราคาแพงเนี่ยข้าวราคาแพงเนี่ยคนข้าวสาลีมันถูกกว่า
มันเปลี่ยนแล้ว
เอ่อถ้านับแคลอรี่ต่อแคลอรี่แล้วเนี่ยข้าวเจ้าเนี่ยกับข้าวสาลีเนี่ยแคลอรี่ต่อแคลอรี่มันเท่ากันเลยฮะแล้วถ้าราคาข้าวสาลีถูกกว่าใครจะไม่กินข้าว
ครับ อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
ถ้าแบบข้าวพรีเมียมแบบไทยแบบคุณภาพข้าวไทยที่ดีข้าวหอมมะลิ
ใช่ อ่ะอัน
มันจะแบบนี้มันจะช่วยได้ไหม
อันนี้มันช่วยได้เพราะว่าพอคุณภาพดีคือคนมีรายได้มากขึ้น
ครับ
คนจะหันไปกินข้าวคุณภาพไอ้ข้าวคุณภาพต่ำเนี่ยคนจะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตอนแรกเราจนเราก็กินยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เรากินข้าวหากินข้าวมายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พอเรารวยขึ้นเรากินข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
พอเรารวยขึ้นอีกเรากินข้าวหอมละเวลาเนี้ยคนเอเชียรวยขึ้นเพราะฉะนั้นอนาคตของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าสิ้นหวังไอ้ที่เมื่อกี้บอกว่าเราขายข้าวไม่ได้เนี่ยไอ้ข้าวขาวเนี่ยข้าวธรรมดาเนี่ยเราขายแล้วขาดทุนวันนี้ก็ขาดทุนละ
อ่า น้อยอบ ครับ อ่าแต่หอมมะลิ
นะแต่ถ้า ขายหอมมะลิอาเราได้พันเหรียญ
อืม
นะพันเราได้อาจจะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญต่อตันยังมีอนาคตตรงนี้
อืม
แล้วก็คนเอเชียก็เริ่มหันกลับมาเริ่มนิยมข้าวไทยมากเป็นพิเศษด้วย
โดยเฉพาะต้องหอมมะลิ
ใช่ครับ
ดรจารึกเห็นด้วยไหมครับว่าคุณภาพข้าวไทยมันกำลังมีปัญหาขึ้นมา
เอ่อผมคิดว่ามันมีสัญญาณนะครับว่าเราเนี่ยไปผลิตข้าวซึ่งอาจจะมีคุณภาพแย่กว่าที่เราเคยผลิตมาในอดีตนี่นะครับซึ่งมีคุณภาพสูงเนี่ยอยู่เหมือนกันนะครับอย่างจะเห็นได้ว่าผู้บริโภคเนี่ยก็พยายามลงไปหาตลาดข้าวซึ่งมีราคาถูก
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าพอซื้อข้าวไทยถ้าเกิดราคาสูงกว่าแต่คุณภาพไม่ได้ต่างนะครับจากข้าวจากเวียดนามเนี่ยเขาคงต้องลงไปหาข้าวที่มีราคาถูกอยู่แล้วนะครับมีเรื่องที่ผมเคยไปยุโรปนะครับครั้งหนึ่งนะครับผมไปรับประทานอาหารนะครับในในภัตตาคารที่ขายอาหารไทยนะครับ
อืม ครับ
ผมก็ถามเขาว่าเขาใช้ข้าวอะไรนะครับเขาก็บอกว่าเขาใช้ข้าวไทยนะครับ
ข้าวไทยนะ
หาข้าวไทยแต่ผม กินไปแล้ว
ก็ภูมิใจสิครับ ภูมิใจ
คือภูมิใจผมผมรับประทานเข้าไปแล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่ข้าวไทยหอม
อ๋อนี่นักวิจัยเรื่องข้าวรู้เลย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยถามวิธีว่าขอดูหน่อยได้ไหมว่าเป็นยังไงนะครับแต่เชื่อไหมครับ
ไปดูแล้วให้ไปดูที่ที่ในครัวเลยฮะ
ไปดูไป ฮะดูดูขอถุงเพราะว่าเขา
อ๋อขอถุง
คุ้นเคยคุยกันแล้วถูกคอก็เลยรู้สึกว่า น่าจะขอถามเขาดูว่าเขาซื้อมาจากที่ไหนและตาอะไรนะครับก็ปรากฏว่าดูไปดูมามันเป็นข้าวเวียดนามครับแต่ว่า
อ๋อแต่ละชื่อชื่อเป็นไทยเหรอฮะ
ฮะ แต่คือคือเป็นผู้ผลิตที่เวียดนามนะครับส่งมาที่ที่เยอรมันนะครับซึ่งนี่มันทำให้เห็นภาพนะครับว่าผู้บริโภคเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับมีความสามารถในการแยกข้าวเนี่ยอาจจะไม่ดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ แต่เขาเคลมว่าเป็นข้าวไทยป่ะ
ใช่เขาเคลมว่าเป็นข้าวไทย
โอ้น่ากลัว
แต่อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมว่าอันตรายมากต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าราคาข้าวอาจจะสูงมากอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับเขาอาจจะไปใช้ข้าวแล้วก็บอกว่าเนี่ย
ครับ
ข้าวของไทยนะครับแต่ว่าถ้ามองในแง่ของรสนิยมผู้บริโภคผมยังเชื่อว่านะครับข้าวคุณภาพสูงเนี่ยเรายังมีตลาดที่ยังยังไปได้อยู่นะครับอย่างเช่นตลาดในฮ่องกงหรือตลาดในพวกตะวันออกกลางนะครับ
ครับ อันนี้ชอบกินข้าวสูงๆแหละ
โอ้ข้าวเขาเขาเน้นในเรื่องของคุณภาพข้าวอย่างมาก
ครับครับ
ตัวเลขก็ชี้นะครับว่ามูลค่าของเราถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในอันดับที่ สอง สามนะในแง่การส่งออกแต่จริงๆผมว่ามูลค่าข้าวที่เป็นเกรด A เนี่ยนะครับไม่ได้ลดลงหรอกครับ
ครับ
ผมคิดว่าจะน่าน่าจะเป็น ตัวชี้ด้วยซ้ำไปว่าเราควรที่จะอยู่ในตลาดซึ่งข้าวคุณภาพสูงมากกว่า
แต่โดยตัวของคุณภาพข้าวโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิของเราเองนะไม่คิดถึงว่าคนอื่นประเทศอื่นมาเคลมว่าเป็นข้าวไทยเนี่ยโดยตัวของคุณภาพข้าวไทยเองมันก็ลดลงไปเยอะนะโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิ
ใช่
สองสามปีนี้
ใช่ครับใช่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นนะ
เพราะว่าในเรื่องของส่วนหนึ่งนะครับเรื่องอาจจะเป็นเรื่องนโยบายที่มีส่วนในการ
จำนำ
ใช่ชี้นำบ้างนะฮะในแง่ของเกษตรกรอาจจะต้องเร่งปลูก
เป็นตัวหลักไหมคิดว่าอาจารย์มองเป็นตัวหลักไหมเรื่องคุณภาพหอมมะลิมันแย่ลง
นะครับ คือคือนอก คือนอกจากนโยบายผมว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสภาพภูมิอากาศด้วยในช่วงหลังนะครับซึ่ง
ครับ
ผมคิดว่าไอ้พื้นที่ที่ปลูกข้าวที่มีคุณภาพดีเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ
ถูกพืชอื่นแย่งหรือว่าไง
มีส่วนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ที่เกษตรกรอาจจะอยากได้ผลตอบแทนนะครับในแง่ที่ว่าให้เร็วไปก่อนนะครับเพราะว่ามันการันตีว่าเขาจะมีรายได้ที่ดีมากกว่าที่จะไป เน้นที่เป็น
ข้าวอายุสั้นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับอันนั้นนะครับเป็นตัวหลักนะครับ
เพราะฉะนั้นตัวนโยบายจำนำมันก็มีผลใช่ไหมครับ
นโยบายจำนำนั้นมีผลแน่นอน เพราะว่าเราจำนำข้าวหอมมะลิแล้วเราเอาไปเก็บไว้ในคลัง นานๆเนี่ยคุณภาพมันเสื่อมอย่างรวดเร็ว หอมข้าวหอมเนี่ยไอสารสารความหอมเป็นสารระเหย
วิธีการเก็บใช่ไหม
สารความหอมนี่เป็นสารระเหย
ครับ
ในเวลาสักเดือนสองเดือนมันก็หมดไปละถ้าเก็บไม่ดีวิธีการเก็บ
ครับ ครับ
เวลาที่เราผลิตข้าวหอมมาตอนต้นๆเนี่ยเราตอนช่วงเดือนมกราเนี่ยเป็นช่วงที่ฮ่องกงจะซื้อข้าวหอมจากเรา แล้วเป็นช่วงที่เราขายข้าวได้ได้ข้าวหอมได้ราคาดีมาก เขาเก็บซื้อไปปั๊บเนี่ยเขาจะไปเก็บในห้องเย็นที่เอ่อเรียกว่าเอ่อ เป็นห้องสุญญากาศ
ครับ
เขาต้องเก็บเพื่อรักษาความหอม แต่ทีนี้เรื่องข้าวหอมของเราเนี่ยตอนหลังเนี่ยคุณภาพมันลดลงเยอะมันไม่หอมแล้วมันเหมือนสมัยก่อนเพราะว่า
อืมเพราะเราเก็บนานเกินอะไรอาจารย์
ไม่ไม่เชิงฮะ วิธีการเพาะปลูกอีกเราใช้ปุ๋ยมากเราสารอาหารที่มันสำคัญสำคัญในดินเนี่ยไม่ไม่ไม่มีเกษตรกรที่เขาใช้ใช้เป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยเขาจะสามารถทำให้ข้าวเนี่ยมันหอมกลับมาได้
ครับ
มันมีเรื่องเรื่องธาตุอาหารในดินนะฮะ
ครับ
แล้วมันก็มีข้อสันนิษฐานบางอย่างว่า ปริมาณข้าวหอมเนี่ยความหอมกับไอ้ไอ้ไอ้ผลผลิตต่อไร่เนี่ยมันแย่งชิงกัน
ครับ
ถ้าเราไปเพิ่มผลผลิตต่อไร่มากใส่ปุ๋ยมากเนี่ยความหอมมันจะลดลงนี่เป็นเป็นเป็นทฤษฎีที่มีการพูดพูดกัน
ครับ
ซึ่งซึ่งยังยังรู้สึกฟังดูก็ยังไม่มีข้อยุติว่าอะไรกันแน่แต่ว่าข้อยุติที่ชัดเจนคือสารความหอม
ครับ
คือก็คือธาตุอาหารถ้าธาตุอาหารไม่เพียงพออะไรต่างๆเนี่ย
วิธีการเก็บวิธีการอืม
มันไม่เหมือน ในการปลูกฮะ
การปลูกเลย
ธาตุความธาตุในดินเนี่ยในการปลูกเนี่ยมันก็ทำให้ทำให้ข้าวมันเริ่มไม่หอมสมัยก่อนข้าวหอมเดี๋ยวนี้ข้าวข้าวมันเริ่มไม่หอมแล้ว
อืม ครับ
แล้วมันก็มีอาจจะมีการปลอมปนก็คือว่าเราเอาข้าวข้าวปทุมเนี่ยไปปนเพราะว่าข้าวปทุมเนี่ยมันมันลักษณะมันเหมือนกันเปียบเลย
ครับ ไปปนอ่า ครับ
นะฮะแล้วก็มันให้ผลผลิตต่อไร่มากกว่าสังเกตดูจังหวัดที่ไปชายแดนไกลๆเนี่ยที่ไอไอไอการปลอมปนเนี่ยน้อยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ข้าวจะหอมแต่พอจังหวัดทางอีสานที่เข้ามาใกล้ทางกรุงเทพเนี่ยนะฮะอย่างทางขอนแก่นทางโคราชเนี่ยข้าวเริ่มไม่หอมแล้ว
ครับ เริ่ม ครับตรงนี้เราเคยทำวิจัยไหมที่เหมือนอาจารย์นิพนธ์พูดถึง
คือผมไม่ได้มีการลงไปทำวิจัยโดยตรงนะครับแต่ว่าได้มีโอกาสได้คุยกับเกษตรกรนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีในเรื่องการปลูกข้าวเนี่ยนะครับมีผลอย่างที่ท่านอาจารย์นิพนธ์พูดพอสมควรนะครับจะเห็นได้ว่าเราเนี่ยก็ใช้เครื่องจักรกลเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะในการปลูกข้าวนะครับแม้กระทั่งในเรื่องของพวกสารเคมีบางครั้งเนี่ยนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ อืม อืมอืม ซึ่งมีผลโดยตรงอย่างที่อาจารย์พูด
มันมีผลโดยตรงใช่ครับอันนี้ซึ่งจะเห็นได้ว่าสัดส่วนของการใช้พวกเครื่องมือนะฮะพวกเครื่องจักรกลต่างๆสารเคมีเนี่ยเรามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับอันนี้อาจจะมีผลบ้างในแง่ของคุณภาพดิน
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยการที่จะต้อง ปรับปรุงคุณภาพดินให้มีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเกษตรกรอาจจะละเลยเพราะต้องการที่จะปลูกให้ได้
ความความเร็วความเร็ว
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นผลเหมือนกันนะครับ
ครับครับตอนนี้เราก็หน่วยศึกษาของเราส่วนไหนต้องดูแลครับเป็นพิเศษตรงนี้
คือเรื่องเมล็ดพันธุ์ครับ
เมล็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์จะเป็นเรื่องที่เราคงจะต้องให้ความสนใจจริงๆว่าทำยังไงที่ให้เกษตรกรเนี่ยนะครับเข้าถึงเมล็ดพันธุ์ที่ดีนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีอันนี้เนี่ยกรมวิชาการการเกษตรกรมการข้าวเนี่ยได้มีการค้นคิดในเรื่องของเมล็ดพันธุ์นะครับแล้วก็พยายามที่ให้เกษตรกรเนี่ยนะครับใช้เมล็ดพันธุ์ที่ดี
ครับ
นะฮะเพื่อจะได้เพิ่มผลผลิตให้มันมีคุณภาพมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าประการที่สำคัญเลยที่เกษตรกรจะได้ข้าวที่มีคุณภาพดีคือต้องสามารถเข้าถึงแหล่งเมล็ดพันธุ์ที่ดีด้วยนะครับ
ครับเมล็ดสำคัญไหมอาจารย์
สำคัญมากครับ
ครับแต่เราไม่พัฒนามานานอย่างฮะ
คือคือกรมการข้าวเขาก็พยายามทำแต่เขาผลิตปริมาณเม็ดพันธุ์ข้าว
เห็น
ที่เขาออกเผยแพร่เนี่ยออกจำหน่ายมันไม่เพียงพอ
ครับ
นะฮะแต่ตอนหลังนี้เขาก็พยายามจะไปขยายโดยวิธีการไปตั้งกลุ่มเกษตรกร
ครับ
แล้วเกษตรกรก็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 ฝึกอบรมให้เกษตรกรรู้จักวิธีการปลูกเมล็ดพันธุ์ขยาย
ครับ
ก็ก็ได้ผลขึ้นมาในในระดับหนึ่งนะแต่ก็ผมก็คิดว่ามันก็ยังยังไม่มากเพียงพอมันต้องต้องทำอะไรต่างๆให้ให้มากกว่านี้เพราะว่าถ้าจะมีข้าวคุณภาพดีเนี่ยคือเดี๋ยวนี้เกษตรกรไม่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 เก็บพันธุ์ข้าวแล้ว
ครับ ครับ
นะฮะไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วการเก็บพันธุ์ข้าวเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเพราะว่าเพราะว่าเวลาข้าวไปปลูกในนาเนี่ยมันไปผสมกับกับพันธุ์อื่นๆเข้ามาแล้วพอเก็บมาเนี่ยรวบรวมมาถ้าไม่คัดเลือกทิ้งเนี่ยนะฮะแล้วไปปลูกต่อมันก็จะจะได้ข้าวที่หลายหลายพันธุ์ผสมกันในในนา
ครับ เลยไม่มีคุณภาพ
แล้วแล้วมันไม่ได้คุณภาพนะฮะ ความเจริญเติบโตก็ไม่เสมอกันอะไรต่างๆมันกระทบกระเทือนเรื่องคุณภาพมากเพราะฉะนั้นถ้าซื้อเมล็ดพันธุ์เลยเนี่ยนะฮะมันเป็นมันแน่ใจได้ว่า
ครับ
ว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ถ้ายิ่งผ่านมาจากกรมการข้าวได้รับการรับรองแล้วเนี่ยมันก็แน่ใจได้ว่า เวลาเราไปปลูกแล้วโตเสมอกันก็ได้ผลผลิตที่ค่อนข้างสูง
ครับ พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหลังจะมาดูมุมมองของทั้งสองท่านที่ทำวิจัยว่าด้วยอนาคตของข้าวไทยและก็ทิศทางการปฏิรูปข้าวไทยนะครับ